วันนี้สภาก็ล่มอีกแล้วนะครับ สถานการณ์ประเทศเรา การเมืองบ้านเราเนี่ยผมว่ามันผิดปกติไปเยอะเกินไปนะครับ มันผิดอะไรที่หลายๆคนบอกว่านี่คือธรรมดาของการเมืองไทยอ่ะแต่ผมว่า มันเพี้ยนไปมากๆนะครับ สถานการณ์แบบนี้ผม สงสารพรรคเพื่อไทยนะครับ ทีแรกนะครับท่านเมื่อวานได้ตัด MOU ของพรรคก้าวไกลก็คิดว่าเป็นพระเอกคิดว่าตัวเองจะได้เป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็ข้ามขั้วไปจับกับพรรค ฝ่ายรัฐบาลเดิม จริงๆผมคิดว่าน่าสงสารนะครับท่านคิดว่าท่านคิดถูกแต่หลังจากที่ท่านตัดสินใจไปวันเดียวนะเห็นไหมครับว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนพอมีเรื่องของการเลื่อนโหวตนายกออกไปเป็นวันที่หลังยังไม่รู้วันไหนนะครับเพราะว่าต้องรอหลังศาลวินิจฉัยวันที่16เนี่ยตอนนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในระหว่างเคว้งคว้างนะครับเหมือนคน ทิ้งฝั่งทิ้งสามีเหมือนทิ้งครอบครัวทิ้งเพื่อนไประวังว่ายน้ำที่จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ยังไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาลอยแพนะครับตอนนี้ก็วนอยู่กับ ในแม่น้ำขึ้นฝั่งก็ไม่รู้จะไปขึ้นตรงไหนนะครับคุณทักษิณก็คงจะไม่ได้กลับบ้านต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทางเลือกของพรรคเพื่อไทยนะครับอยากจะฝากด้วยความ เป็นห่วงนะครับผมอยากจะฝากว่าท่านมีสองทางเลือกนะครับทางเลือกแรกนะครับท่าน กลับบ้านเถอะครับเชื่อผมเถอะครับเนาะท่านขืนว่ายข้ามไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะยังไงท่าน ไม่สวยแน่นะครับรับรองได้เลยว่ายังไงท่านก็คงไม่ได้เป็น นายกคุณเศรษฐายังไงก็ไม่ได้เป็นนายกนะครับถ้าท่านข้ามไปนะครับคุณทักษิณถ้ากลับมาตอนนี้ก็คือคงอยู่ในคุกเป็นตัวประกัน จากที่จะมีโอกาสที่จะเป็นฮีโร่เป็นอะไรต่างๆที่จะกลับมาพักผ่อนตอนนี้โดนเป็นตัวประกันไปหมดนะครับคือคิดว่า ไม่น่าโง่ขนาดนั้นนะครับจริงๆนะฮะกลับบ้านเถอะครับเชื่อผมนะครับมันอาจจะ เสียความรู้สึกบ้างหรือผิดหวังบ้างนะแต่กลับมานะครับคนประชาธิปไตย ยังให้โอกาสยังมีความหวังเนี่ยช่วง10 กว่าวันเนี่ยครับให้กลับบ้านเถอะครับแล้วก็มาผลึกกันนั้นให้แข็งแรงให้แข็ง ให้มั่นคงให้ตั้งมั่นแล้วก็ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับยังไงก็ชนะแต่ถ้าท่านไปแบบนั้นนะเหมือนจะเอาตัวรอดแล้วจะไปสร้างตัวเองอยู่ตรงนู้นมันจะทำให้ท่านเองก็ไม่รอดแล้วพวกนั้นก็จะไม่รอดทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นคำขู่เลยนะแต่เป็นความเตือนด้วยความหวังดีนะครับพรรคเพื่อไทยครับกลับบ้านเถอะครับเนาะกลับบ้านเชื่อว่าเป็นทางออกที่ดีของพรรคเพื่อไทยแล้วก็คงจะอยู่สวยงามเพื่อกับประเทศไทยต่อไปนะครับกลับบ้านเถอะครับ